กราบสวัสดีครับ <coughs> ท่านผู้ชม ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง เออทุยช่องประกอบของรีวิวของนะครับ วันนี้เราก็จะมารีวิว บัดดี้ไฟท์ นะครับ ขออภัยที่กล้องสั่นเล็กน้อยนะครับ บัดดี้ไฟท์ กล่องสีแดงนี่ครับ ที่มีรูปพิคาโดกาโอยืนอยู่ข้างหน้านะครับ กล่องละห้าสิบเก้าบาทนะฮะ มีทั้งหมดข้างในประมาณ เอ่มห้าสิบสี่ใบนะฮะ เป็นดราก้อนโวล ข้างในนี้จะเป็นมังกรก่อเหล็ก เป็นลักษณะคุณลักษณะคุณลักษณะมังกรก่อเหล็กหมดเลยนะครับ นี่มังกรก่อเหล็ก <coughs> ซึ่งเรามารีวิวกันเลยนะครับ นี่ ตัวแรกเลย คือ ขอกล้องโฟกัสนิดนึง คือสุดยอด นั่นก็คือสุดยอดมังกรก่อเหล็ก ดรัมบัง ดรัมเบรกเกอร์ดราก้อนนะครับ พื้นหลังก็จะเป็นสีฟ้านี่เป็นบัดดี้ของเรานะครับ เป็นการ์ดเรืองแสงนะครับ เป็นอยู่ไซส์สอง ดราก้อนโวลนะครับ ถ้าใครจะอ่านความสามารถก็อ่าน ก็กดหยุดคลิปแล้วก็อ่านนะครับ ถ้าสั้นๆเดี๋ยวผมจะอ่านให้ฟังนะครับ การ์ดนี้ก็ให้มาหนึ่ง ก็ให้มาอยู่ประมาณห้าใบนะครับต่อไปก็คือ <coughs> บัสเหมือนกัน เอ้ย ดรัมเหมือนกันนะครับ คือมังกรอนาคตชั้นสุดยอด ดรัม เดอะฟิวเจอร์ นะครับ เป็นรูป เป็นรูปอย่างนี้เลยนะครับ เป็นดราก้อนโวล ทั้งหมดในนี้จะเป็นดราก้อนโวลหมดเลยนะครับ แล้วก็ตัวนี้ใช้ไซส์สอง ให้มาสี่ใบนะครับ ถือว่าเยอะใช้ได้ จะจะหลุดเฟรมแล้วนะครับ ขอจัดแป๊บนึงนะครับ มันจะหลุดเฟรม ดูขอไปที่กล้องสั่นครับ ต่อไปก็คือ ดรัมบังเกอร์ดราก้อน เป็นดรัมสายสองนะครับ เออ ผมลืมบอกไป ความพิเศษของกล่องนี้คือ แถมการ์ดอีกสามใบให้ข้างหลังนะครับ สามใบ เป็นจำนวนสาม สาม เป็นจำนวนหกใบ ไม่ใช่เจ็ดใบนะครับ ตัวนี้ความสามารถก็คือ Call Cost จ่ายหนึ่ง gauge และนำการ์ดใบบนสุดจากกองการ์ดเราเข้าสู่ soul soul monster นี้ soul guard แล้วมันก็จะอธิบายให้เราฟังนะครับ ดราก้อนโบก็จะมีอธิบายอย่างนี้นะครับ ให้มาสองใบนะครับ <coughs> ต่อไปก็คือ Missile Bunker Dragon นะครับ ความสามารถก็คือ Missile Rush เมื่อจบการต่อสู้ของการ์ดนี้นำการ์ดนี้กลับขึ้น กลับเข้าใต้กอง กลับเข้าใต้ สุดของกองการ์ดเรานำการ์ดใบบนสุดจากกองการ์ด เราเข้าสู่ช่อง gauge แล้วก็มี skill คือ Penetrate นะครับ ให้มาสองใบนะครับ ต่อไปก็คือ ต่อไปก็คือ Boomerang Dragon นะครับ ความสามารถคือเมื่อจบการต่อสู้ของการ์ดนี้นำการ์ดนี้กลับขึ้นมือ และเป็นมังและเป็น monster size ศูนย์นะครับ ต่อไป ต่อไปคือ Thousand Rapier Dragon นะครับ เป็น monster size หนึ่งไม่มีความสามารถนะครับ ให้มาสี่ใบ ต่อไปคือ Systemic Dagger Dragon นะครับ ตัวนี้ก็ไม่มีความสามารถและเป็นไซส์หนึ่งให้มาสี่ใบนะครับ ต่อไป คือ Drum เวอร์ชันจิบินะครับ ผมจะเรียกประมาณนี้ Drum คือแบบเป็น Drum เวอร์ชัน เอส ดี นะฮะ ไซส์หนึ่งความสามารถคือ Act จ่ายหนึ่ง gauge เพื่อค้นหา monster ที่มีคำว่า Drum ในชื่อการ์ดหนึ่งใบจากช่อง drop เรา call monster นั้นทับการ์ดนี้โดยจ่าย call cost นี่ก็คือ การ์ดที่แบบการ์ดที่เขาบอกว่าแถมมา แถมมาในกล่องนี้นะครับ คือ Drum เอส ดี นะครับ น่ารักจัง <laughs> น่ารักนะ ต่อไปคือ Drum Bunker Dragon เอส ดี นะครับ นี่ก็คือ Drum เอส ดี ตัวหนึ่งนะครับ ไซส์หนึ่งนะครับ ให้มา สี่ใบเลยนะครับ เยอะ <coughs> ต่อไป นี่ก็คืออีกหนึ่ง นี่ก็คืออีก อีกการ์ดหนึ่งที่เขาให้แถมมาอีกสามที่สามใบนะครับ คือ Fang Slate Drum นะครับ ความสามารถการ์ดคือ Move ในช่วงเริ่มต้น Attack Phase ของผู้เล่นทุกคน หากการ์ดนี้อยู่ในสนามเราสามารถย้ายการ์ดนี้ไปยังช่อง monster ที่ว่างได้ ก็อธิบายให้ฟังนะครับ ให้มาสองใบนะครับ ต่อไปก็จะเป็น item นะครับ ชื่อว่า item หมัดเหล็กดาโกนัคโค จ่ายพลังชีวิตหนึ่งหน่วย ความสามารถคือ Equip Cost จ่ายพลังชีวิตหนึ่งหน่วย Volcanic Change เมื่อการ์ดนี้สร้างความเสียหายสำหรับชีวิตคู่แข่ง นำการ์ดใบบนสุดจากกองการ์ดเราเข้าสู่ช่อง gauge Counter Act Volcanic Change Volcanic Blast รวม เราสามารถจ่ายหนึ่ง gauge เพื่อให้การ์ดนี้ได้รับ power บวก สองพัน จนจบ turn นะครับ เป็นเหมือนของมังกรสุริยันนะครับ แต่ก็ไม่ใช่ ให้มาสองใบนะครับ ต่อไป ต่อไปคือดาบมังกรดรัมซอสนะครับ ความสามารถคือ Equip Cost จ่ายพลังชีวิตหนึ่งหน่วย ส่วนมากจะจ่ายพลังชีวิตนะครับ หากเราไม่มี monster ที่มีคำว่าดรัมในชื่อการ์ดในสนามจ่ายพลังชีวิตเพิ่มอีกหนึ่งหน่วย หืม จ่ายพลังชีวิตตั้งสองหน่วยเลยนะครับ เมื่อ monster ในสนามเราถูกนำขึ้นมือหรือกำลังเข้ากอง การ์ดนี้ได้รับ critical บวกหนึ่ง เราใช้ความสามารถนี้ได้เพียงหนึ่งครั้งหนึ่ง turn นะครับ ให้มา สองใบเช่นกันนะครับ ต่อไปนะครับ หมัดสุริยัน Sun Sunshine Impact นะครับ เป็น item item ถือ item นี้ผมคิดว่าโกงใช้ได้นะครับ คือ Equip Cost จ่ายหนึ่ง gauge เมื่อการ์ดนี้ Link Attack กับ Buddy Monster ของเรา Power ของการ์ดนี้จะเป็น Infinity แทนจนจบ เป็นจำนวนที่มากกว่าจำนวนใดๆ แม้มันจะถูก หักลบหรือ ลดพลัง คือผมจะสรุปคร่าวๆว่า พลังของการ์ดนี้เมื่อ Link Attack กับ พลังของ item นี้เมื่อ Link Attack กับ Buddy Monster บนสนามเรานะครับ พลัง Power ของมันจะโจมตีได้ Infinity เลยนะครับ ไม่มีที่สิ้นสุด แต่ก็โจมตีได้เพียงหนึ่งครั้งหนึ่ง turn นะครับ ให้มาสองใบนะครับ ต่อไปก็คือ Dragon Shield โล่แห่งมังกรฟ้านะครับ ความสามารถคืออะไร คือทุกคนก็น่าจะรู้อยู่แล้ว น่าจะรู้อยู่แล้วนะครับ ไว้แค่แบบ ไว้ป้องกันการโจมตีแค่นั้นนะครับ แต่ก็มีเพิ่มมาอีกนิดหน่อยนะครับ คือได้การดีเมื่อคู่แข่งสั่งโจมตีและเราไม่มี monster ในช่องกลางเคาน์เตอร์ ยกเลิกการโจมตีและนำการ์ดใบบนสุดจากกองการ์ดเราเข้าสู่ช่อง gauge นะครับ นะครับ ให้มาสี่ใบ ต่อไปก็คือ Dragon Shield โล่แห่งมังกรเขียวนะครับ อันนี้จะตรงข้ามกับเมื่อกี้นะครับ คือยกเลิกการโจมตีและได้รับพลังชีวิตหนึ่งหน่วย คือเหมือนกันเลยนะครับ แค่ได้รับพลังชีวิตหนึ่งหน่วย ก็ให้มาสี่ใบเหมือนกัน ต่อไปคือ Dragonic Grimoire นะครับ คือพลัง ความสามารถคือร่ายการ์ดนี้ได้เมื่อเรามีพลังชีวิตห้าหน่วยต่ำหรือต่ำกว่าเท่านั้นนะครับ และเราทิ้งการ์ดทุกใบบนมือ เราจั่วการ์ดสามใบ เราสามารถร่าย Dragonic Grimoire ได้เพียงหนึ่งครั้งหนึ่ง turn ร่ายการ์ดนี้ได้แม้เราไม่มีการ์ดบนมือนะครับ ให้มาสองใบนะครับ ต่อไปคือ Dragonic Formation นะครับ ร่ายการ์ดนี้ได้เมื่อคู่แข่งสั่งโจมตีใส่เรา เคาน์เตอร์จะให้มังกรก่อเหล็กหนึ่งใบในสนามเราไปยังช่องกลางและเปลี่ยนเป้าหมายโจมตีมาที่ monster นั้นนะครับ ให้มาสองใบนะครับ จากนั้นก็เป็น ไม้ตายนะครับ ไม้ตายจะให้มาสี่ใบเลยนะครับ ไม้ตายนี่ดีมากๆเลยนะครับ ใช้ได้แต่เงื่อนไขก็เยอะอยู่ แต่มันก็โอเคนะครับ คือร่ายการ์ดนี้ได้เมื่อคู่แข่งมีพลังชีวิตห้าหน่วยหรือต่ำกว่าโดยเรามีโดยเราและคู่แข่งไม่มี monster อยู่ในช่องกลางจ่ายห้า gauge สร้างความเสียหายใส่พลังชีวิตคู่แข่งห้าหน่วยเราไม่สามารถถูกยกเลิกและ และความเสียหายไม่สามารถลดลงได้นะครับ ให้มาสี่ใบนะครับ ต่อไปก็คือ Flag Dragon World นะครับ ที่ผมใส่ flag เรียบร้อยเอ้ยนี่ผมใส่ซองใส่เรียบร้อยแล้วครับ Flag Dragon World ก็มีประมาณนี้ครับ ไม่มีสุ่มหลังกล่องนะครับสำหรับกล่องห้าสิบเก้าบาท มี สำหรับกล่องห้าสิบเก้าบาทกล่องนี้นะครับ กล่องนี้นะครับไม่มีสุ่มหลังกล่องแต่จะมีดรัมดรัมแบบนี้ มาให้แล้วก็ดรัมแบบนี้ มาให้นะครับแล้วก็เป็นดรัมแบบนี้นะครับมาให้เราแค่นั้นนะครับ แล้วถ้าถ้าชอบอยากยืมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้เพื่อนๆได้ดูกันนะครับ เอ้ยกดแชร์ให้เพื่อนๆได้ดูกันกด subscribe ให้เป็น กำลังใจให้ผมเยอะๆแล้วก็กดไลค์นะครับ ส่วนคลิปนี้ เอ้ยยังนะครับ ถ้าสมมติใครอยากให้ผม รีวิวต่อกดไลค์ให้ผมเยอะๆเลยนะครับ แต่ผมยังไม่มีรีวิวหรอกถ้าผมมีการ์ดอีกผมจะเอามารีวิว แต่คลิปหน้าเราดูกันครับผมจะมาสอนเล่น บัดดี้ไฟท์ กันนะครับ ส่วนคลิปนี้ขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ